สวัสดีจ้า พาชมบรรยากาศท้องทุ่ง ลมแฮงเด้อพี่น้องมื้อนี้ งัวงัว อากาศลมแรง บอนพัดต้นไม้ปลิวเวินๆอยู่ อันนี้ก็สี่โมงกว่าลมแฮงอีหลี อืม
ไม่ต้องคุย
ก็พาหลานน้อยมาปล่อยปลา อ่ะหลานน้อยเอาปลาไปปล่อยคนละโตแล้ว นายพัดผู้
โอเค
นี่มาปลาไปปล่อยลูกอืมคนละโต
ว่ามาทั่ว
หยิบคนละโตแล้วเอาไปปล่อย เออ คนนั่งลงปล่อยดีๆอย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อยกำไว้ก่อนลูก ให้พี่ผู้บ้างปล่อยยังเออปล่อยลงลูกเอออันนั้นพัดปล่อย พัดปล่อยลงลูก เออ ไปบัดนี้หมดแล้วลูกเอามาสองตัวมีสองตัว
เออมิโตโต
เออเขาตบไหมเดี๋ยวนี้งูหลายหลายเลยพี่น้องยามสู
เออ นักมึงปลาคอตายไหม
อืม บรรยากาศ ปะคอ
โอ้
มันเปื่อยแล้วลูกปะ
มัน แต่มันเปื่อยตายเลยนะ
อืม
มันเนื้อเขียว
ลมแห้ง
แม่เท่เท่
อืม
ไอ้หนังเขียว อู้นู่นนู่น ไปบ้านนั้นไหม
ย่างไปลูกขุนหัวนายมันสิมาเฮียนล่ะ
พวกนี้แหละ
งัวงัวมันจะมาบ้านแล้ววัวน่ะ
ทีทีทีมาปลาไหล รอปลาไหลแต่แต่นอน
นี่ นี่คอกมันอยู่นี่ใกล้ๆนี่ คอกมันนี่ก็จะเป็นหมู่บ้าน อ่ะก็จะเป็นวัว
น้องบอก โอ้พูดไม่ใช่
สิไปไสสิไปไสอย่าไปทางน้ำเด้อย่านงูเด้อลูกเด้อ
มา
โอ้ หลานน้อยข่อยถึกใจปานหยังหุ่นอะบอบอบ่มาเฮียนบ่บอดิเอิ้นว่าบอเบิ่งลูก
อะไร
เออ
ว้า หน้าบ้าน
เออ
เดี๋ยวมันขึ้นนี่ไม่ใช่เดี๋ยวมันขึ้นนี่เดี๋ยวมาไต่เกียด
ไต่เขียด อืม ไต่ไปเฮ็ดหยังเขียดแม่บ่เห็นอยาก
ไต่เชือกตกปลา
หือ
ไต่ไปเชือกตกปลา
ไปเฮ็ดเหยื่อตกปลา จะเบิ่งเขาพี่น้องอะยะเลย เห็นบ่ เขาเก็บ นี่เห็นไหมข้าวน่ะมันหก เอาไปให้ไก่ อย่าไปอย่าไปลูกกลับคืนมาเด้อมาเด้อผู้พัด กลับคืนอย่างงูเหลือม มามา